สวัสดีครับร้านสมคิดการค้าครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ อันนี้ก็ ทีมงานเสี่ยโอนะครับ ก็กำลังจะไปส่ง แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับตัวนี้ ลูกค้าสั่งจองเข้ามานะครับก็มีเช็คระบบไฟทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใส่ท่อเปลี่ยน เปลี่ยนถ่ายนะครับ เปลี่ยนหลังคานะครับ ใส่หูปรับตั้งให้ใหม่นะครับสูหูโซ่ข้างนะครับ ก็พร้อมแล้วนะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะจัดส่งเลยนะครับ ส่วนรถที่ ขายได้นะครับยังขายได้ก็จะมี คันนี้นะครับ เป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เข้าใหม่ครับ สามสิบหก เอส พี ครับ ราคา สามแสนสามหมื่น บาทนะครับอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ทุกคันก็อุปกรณ์สามชิ้นครับตัวนี้ก็พร้อมโรตารี่นะครับ อันนี้ก็โรตารี่นะครับผานก็มีนะครับเป็นผานห้านะครับตัวนี้ ใบยี่สิบสองนะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ครับ ตัวนี้ราคา สี่แสน บาทนะครับ สี่แสน ถ้วนๆเลยนะครับ อุปกรณ์สามชิ้นครับผม สามหกก็ติดจองไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ติดจองนะครับ ก็เปลี่ยนหลังคาแล้วก็เช็ค ทุกอย่างครับก่อนส่งนะครับ คันนี้ก็รถตักครับผม สามแสน หกหมื่น บาทนะครับรถตัก สี่เจ็ดนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้านะครับว่า ยังมีอะไรอีกนะครับ ดูไปดูคันต่อไปครับผม มันก็กำลังขึ้นรถนะครับไปส่งลูกค้านะครับ เช็คพร้อมเรียบร้อยครับก็ไปส่งนะครับ ตัวนี้เป็นห้าศูนย์หนึ่งแปดครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้ก็ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับอุปกรณ์สามชิ้นครับโรตารี่ตาช้างสวยๆเลยนะครับ ช้างสามชิ้นนะครับตัวนี้ เดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านครับว่ามีอะไรบ้างครับตัวนี้ อ่ามาดูที่ผานก่อนครับ ผานก็เป็น ตัวนี้ผานบุกเบิกนะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับตัวนี้สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เข้ามาใหม่ครับเป็น เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ดี นะครับ เอ็ม ห้าพัน นะครับตัวนี้มีเล่มเอกสารชุดโอนนะครับ ตัวนี้รถปีห้าสามครับผม เครื่องไม่ไอนะครับตัวนี้เครื่องดีนะครับ ก็เพิ่งเข้าร้านมานะครับตัวนี้ เอ็ม ห้าพัน อุปกรณ์สองชิ้นนะครับตัวนี้ เอ็ม ห้าพัน นะครับ เพิ่งเข้าร้านครับยางดีนะครับยางดีสี่เส้นนะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับผาน ผานหลังเป็นผานพวนนะครับผาน ผานหกนะครับตัวนี้ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ ข้างหน้าก็จะมี ผานสามตัวนี้เป็นผานใหม่นะครับผานใบยี่สิบสองนะครับ ราคาสองหมื่นสี่นะครับตัวนี้ ตัวนี้ใส่สี่เจ็ดนะครับ ก็มือสองตาช้าง สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับผม ตัวที่ยังเหลือก็จะเป็น สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ ตัวนี้เช็คเรียบร้อยครับ ใส่ท่อแล้วก็ดูหล่อขึ้นนะครับตัวนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับตัวนี้อุปกรณ์สามชิ้นครับผม ตัวนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อีกคันครับ ตัวนี้ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ เช็คพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ อุปกรณ์สามชิ้นนะครับตาช้างนะครับ นี่ครับร้านเราก็อยู่ติดถนนขอนแก่นโพนทองยางตลาดบ้านบ่อนะครับ เบอร์ติดต่อก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า ครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า ครับ รถก็เดี๋ยวนี้ก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่จังหวะช่วงนะครับว่า มีคันไหนเข้ามาบ้างนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด ทุกคันนะครับที่เข้ามา พ่วงก็ อันนี้ตัวใหม่ครับเหมือนเดิมครับสเปคเดิมเลยครับ ยาวห้าเมตรกว้างเมตรเก้าสิบนะครับ ตัวนี้ ถ้าใส่แท็กเตอร์ก็ใส่อุปกรณ์สามชิ้นได้สบายเลยนะฮะ ถ้าเป็นฝั่งรถเกี่ยวก็ ใส่ถึง เก้าสิบห้าแรงเก้าสิบสามแรงเลยล่ะครับ อันนี้ อี ที เก้าสิบห้า ครับ ตัวนี้สวยเดิมนะครับสวยเดิม เครื่องแน่นๆเลยนะฮะ ตัวนี้ก็ สองหมื่นเอ็ด นะครับ ตัวนี้ อาร์ ที เก้าสิบ นะครับไหน อาร์ ที เก้าสิบ มาพร้อม โครงสยาม เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง นะครับตัวนี้เป็นตัวนูนนะฮะนี่ ตัวนี้ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ราคา สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมอุปกรณ์คาดผาน พร้อมลงนานะฮะ ตัวนี้ อาร์ ที หนึ่งร้อย ครับ อาร์ ที หนึ่งร้อย ก็ สามหมื่นเอ็ด เช่นกันครับ นี่ครับเป็นโครงบิ๊กจิ๋ว มิเลเนียมนะครับ อันนี้ สามหมื่นเอ็ดพัน เพราะว่า ได้เป็นโครง สยามคูโบต้านะครับ ตัวนี้โครงสยาม เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง นะครับ ก็ราคาจะสูงหน่อยนะครับ เพราะว่าสภาพเดิมสวยมากนะฮะ ล้อเหล็กก็ขายเหมือนเดิมครับ มี สาม นิ้วครึ่ง สี่ นิ้ว ห้า นิ้วนะครับ ใครยังไม่ไปชมก็ฝาก ดูคลิปก่อนด้วยนะครับ นี่ครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ สวยๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยสิบ พัดนะครับ ตัวนี้เครื่อง ดี ไอ นะครับ ขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวนี้ เครื่อง หัวเครื่องก็จะมีทั้งตามสภาพแล้วก็เช็คสภาพนะครับ เข้ามาดูรถก่อนได้นะครับ เข้ามาดูเครื่องก่อนได้เลยนะฮะ ก็มีทุกสภาพมีทุกราคานะครับ เครื่องนะครับ ส่วนรถไถเช่นกันครับ รถแทรกเตอร์เช่นกันครับผม ก็ สนใจคันไหนเข้ามาดูรถก่อนได้นะฮะ ส่วนแทรกเตอร์ก็เข้ามาดูรถก่อนได้นะครับ ว่ามัน เหมือนยังไงเหมือนตัวจริงหรือเปล่านะครับ ตัวจริงเหมือนกับในรูปหรือเปล่านะฮะ ก็เข้ามาทดสอบระบบก่อนได้นะครับ คุยหน้างานได้เลยครับว่า มีบกพร่องตรงไหนนะครับ ร้านเรายินดีเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็ขายพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ด้านหน้าผ่านหลังแล้วก็ โรตารี่นะครับ ตัวนี้ หลักๆก็จะเป็น แอล ห้าสิบ สองคันนะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี สองคันนะครับ สี่เจ็ดหนึ่งคัน แล้วก็ สามหก เอส พี ตอนนี้เหลือหนึ่งคันนะครับ ส่วนตัวพี่ใหญ่ก็จะเป็น เอ็ม ห้าพัน นะครับ ก็เพิ่งเข้าร้านครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อ ไม่พลาดคันสวยๆ ขอบคุณครับ